สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการประชุมด่วนเกี่ยวกับพลังงานและพาณิชย์นะครับได้มีการเตรียมความพร้อมมาตรการในการลดผลกระทบตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทแก๊สหุงต้มนะครับที่สามร้อยสิบแปดบาทต่อสิบห้ากิโลกรัมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนั่นเอง ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีเองนะครับได้มีการหารือกับเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียนะครับที่มีการชื่นชมความสำเร็จของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พร้อมมีการแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์ในการจัดการของประเทศไทยอีกด้านหนึ่งเลยนะครับทางด้านของปลัดกอบชัยนะครับที่เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงอุตสาหกรรมและในส่วนของอธิบดีกสลนะครับที่ได้มีการมอบแนวทางในการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับด้วยหลัก สี่ เอส อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสปคนะครับได้มีการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนให้เด็กนะครับในวัย ห้าถึงสิบเอ็ด ปีไทยจะมีการเริ่มนำเข้านะครับภายในสิ้นเดือนนี้และจะมีการเริ่มฉีดในรูปแบบ School Base นะครับจากอายุ สิบเอ็ด ปีไล่ลงมาตามอายุนั่นเองนะครับในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายธนกรวังบุตรคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์น้ำมันโลกนะครับอย่างใกล้ชิดซึ่งหลังจากการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการเรียกประชุมนะครับเพื่อบริหารสถานการณ์ด้านราคาพลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากสถานการณ์ของโควิดเริ่มมีการคลี่คลายทำให้เศรษฐกิจนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวซึ่งปัญหาด้านพลังงานหรือว่าราคาพลังงานนะครับที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลกระทบในหลายประเทศรวมไปถึงประเทศไทยทั้งนี้นะครับได้มีการมอบหมายให้นายสุพรรณพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยปลัดกระทรวงพลังงานอธิบดีกรมการค้าภายในและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนรองรับและบริหารการจัดการแบบบูรณาการทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่ากระทรวงพลังงานยังคงติดตามสถานการณ์ด้านพลังงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาซึ่งยังคงนโยบายเดิมนะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทโดยใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไม่ให้ภาคธุรกิจและภาคขนส่งนะครับได้รับผลกระทบซึ่งจะส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการและหากราคาน้ำมันนะครับยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คงเตรียมความพร้อมในการเสริมสภาพคล่องเพื่อรองรับสถานการณ์โดยในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ฟังจะตรึงราคาดีเซลให้ไม่เกินสามสิบบาทนอกจากนี้นะครับในส่วนของราคาก๊าซหุงต้มนะครับยังคงตรึงราคาไว้ที่ สามร้อยสิบแปด บาท ต่อ สิบห้า กิโลกรัม เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับประชาชนในครัวเรือนและร้านอาหารนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยยังได้ติดตามในเรื่องของค่าไฟฟ้า โดยได้สั่งการนะครับให้กระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารการจัดการในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าให้มีต้นทุนต่ำที่สุด เพื่อให้สามารถลดภาระได้มากที่สุด รวมทั้งนะครับได้มีการพิจารณาในเรื่องของการรักษาความมั่นคงทางด้านพลังงาน โดยเฉพาะนะครับด้านก๊าซธรรมชาติ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่านผู้รับสัมปทานในแหล่งเอราวัณ ซึ่งกระทรวงพลังงานเองเนี่ยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันนะครับว่าสามารถจัดการหาก๊าซธรรมชาติได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งจากเพิ่มการผลิตภายในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งบริษัทปตท.เองเนี่ยก็มีความพร้อมและโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่รองรับการนำเข้าให้เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศ และในส่วนของน้ำมันปาล์มเองนะครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์บริหารเรื่องน้ำมันปาล์มสำหรับบริโภคให้มีราคาที่เหมาะสม เนื่องจากน้ำมันปาล์มนะครับเป็นต้นทุนในการประกอบอาหาร ซึ่งจะส่งผลกระทบนะครับกับพี่น้องประชาชนโดยตรง รวมทั้งนะครับยังได้มีการสั่งการให้บริหารการจัดการในส่วนของน้ำมันปาล์มที่นำมาผลิตไบโอดีเซลให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ให้ส่งผลกระทบกับทั้งเกษตรกรและภาคขนส่ง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังได้มอบหมายให้ทางบริษัทปตท.เนี่ยเตรียมความพร้อมในการจัดหาพื้นที่ในสถานีบริการน้ำมันเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชน รวมทั้งนะครับร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ในการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ของแพง ก็ได้มีการสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงพลังงาน กระทรวงพาณิชย์ในการเตรียมความพร้อมนะครับการดำเนินตามมาตรการการรับมือด้านราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำนะครับให้บริหารการจัดการด้านความมั่นคงและราคาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับก็อย่างที่คุณผู้ฟังทราบกันดีนะครับราคาของต่างๆในประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากราคาต้นทุนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเอ่ยค่าขนส่งเอ่ยหรือว่าแก๊สธรรมชาติเอ่ยก็เช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เองครับก็จะส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าต่างๆที่ขายในประเทศซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนจึงได้มีการสั่งการนะครับให้มีการตรึงราคาน้ำมันแล้วก็ดูแลในส่วนของราคาสินค้าต่างๆที่ขายในประเทศให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบมากไปนั่นเองครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของนายรัชมัต ปูติมันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยได้มีการเข้าเยี่ยมคารวะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับในโอกาสที่เข้ารับหน้าที่โดยสาระสำคัญในการหารือครั้งนี้นะครับนั่นก็คือการยินดีกับเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียในโอกาสเข้ารับหน้าที่พร้อมทั้งนะครับชื่นชมนะครับความสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซีย ที่ได้มีการดำเนินการและการทำงานอย่างราบรื่นด้วยกัน โดยทางอินโดนีเซียครับเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดและเป็นพันธมิตรที่สำคัญของประเทศไทย ทั้งในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีเองนะครับเห็นว่าทั้งสองฝ่ายนะครับยังมีศักยภาพและจะเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกันได้อีกมาก โดยเฉพาะนะครับในด้านของวัฒนธรรม การท่องเที่ยว การค้าการลงทุน นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟัง ท่านรองนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ยังได้มีการเชื่อมั่นนะครับว่าด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียจะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยรัฐบาลไทยนะครับพร้อมให้การสนับสนุนการดำเนินงานของเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียอย่างเต็มที่โดยทางด้านของท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียเองก็ได้มีการกล่าวขอบคุณนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการสละเวลาให้เยี่ยมคารวะยินดีนะครับที่รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ชื่นชอบและได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวในหลายจังหวัดในประเทศไทย รู้สึกเหมือนเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับคุณผู้ฟัง ทั้งที่ไทยกับอินโดนีเซียนะครับมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออย่างใกล้ชิดท่านเอกอัครราชทูตเองเนี่ยก็ได้มีการยืนยันความพร้อมนะครับการสานต่อและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งนะครับชื่นชมการจัดการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศไทย โดยอินโดนีเซียนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ของประเทศไทย โดยเฉพาะนะครับในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของไทย และพร้อมสนับสนุนให้อินโดนีเซียเดินทางนะครับมาท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง โดยโอกาสนี้ครับคุณผู้ฟังทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เห็นพ้องในการเพิ่มพูนความร่วมมือในสาขาที่มีศักยภาพร่วมกัน โดยในด้านของการค้าและการลงทุนทั้งสองฝ่ายยินดีเนี่ยที่ให้ไทยกับอินโดนีเซียมีการแลกเปลี่ยนการลงทุนระหว่างกันมากขึ้น โดยท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียนะครับพร้อมดูแลและอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุนไทยในอินโดนีเซีย ซึ่งไทยก็พร้อมให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้นักลงทุนชาวอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังไทยและอินโดนีเซียนะครับยังมีความร่วมมือทางด้านการศึกษาที่ใกล้ชิด โดยมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างกันมาโดยตลอด ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียครับได้มีการขอบคุณรัฐบาลไทยที่ดูแลนักเรียนนักศึกษาชาวอินโดนีเซียอย่างดี พร้อมทั้งเห็นโอกาสนะครับความคล้ายคลึงทางด้านวัฒนธรรมทั้งสองประเทศ จึงหวังว่าทั้งสองประเทศนะครับจะสามารถเพิ่มพูนความร่วมมือด้านการศึกษาและการแลกเปลี่ยนความรู้วัฒนธรรมระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางด้านภาษาของกันและกัน ในช่วงท้ายนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีเองได้เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของไทยและอินโดนีเซียในเวทีระหว่างประเทศ โดยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม เอเปก และอินโดนีเซียนะครับจะเป็นเจ้าภาพการประชุม จี ยี่สิบ ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นนะครับว่าจะเป็นโอกาสสำคัญให้ไทยและอินโดนีเซียได้แสดงศักยภาพและบทบาทสร้างสรรค์นะครับในเวทีระหว่างประเทศทางด้านของเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียเองก็ได้มีการพร้อมนะครับในการสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพเอเปกของประเทศไทยอย่างเต็มที่นั่นเองซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ทางไทยและอินโดนีเซียเนี่ยได้มีการร่วมมือและต่อยอดทางด้านธุรกิจและการส่งเสริมทางด้านธุรกิจต่อไปเพื่อให้มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงอย่างยั่งยืนนะครับอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของปลัดกอบชัยนะครับที่เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรม ด้านนายกอบชัยศักดิ์สิทธิ์สวัสดิ์นะครับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงอุตสาหกรรมโดยมีผู้บริหารและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมประชุมในครั้งนี้โดยที่ประชุมนะครับได้รับทราบถึงความร่วมมือไทยกับญี่ปุ่นในโอกาสที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจนะครับการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นเยือนประเทศไทยเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาได้รับทราบเงื่อนไขนะครับสินเชื่อกองทุน เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐ สองพัน ล้านบาทจัดสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยต่ำสามโครงการซึ่งได้เปิดรับคำขอสินเชื่อนะครับไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาและสินเชื่อของ เอส เอ็ม อี Happy เติมทุนสินเชื่อวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทผ่อนนานถึง สิบ ปีหนุน เอส เอ็ม อี ไทยนะครับนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องเดินหน้าธุรกิจให้ลื่นไหลพิเศษไปกว่านั้นนะครับก็คือการกู้ระหว่างในช่วงของวันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมฟรีค่าดำเนินหลักประกันนอกจากนี้นะครับที่ประชุมเองยังได้รับทราบนะครับการขับเคลื่อนมาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วย Bubble and Seal การขอความร่วมมือนะครับลดอ้อยเผาไหม้เข้าสู่โรงงานการดำเนินงานในจิตอาสาของกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับซึ่งก็เป็นหนึ่งความร่วมมือที่ดีนะครับที่ทางไทยเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันและบูรณาการร่วมกันอีกหนึ่งประเทศกับญี่ปุ่นนะครับในส่วนอีกหนึ่งด้านนะครับทางด้านของนายนิยมสองแก้วนะครับอธิบดีกรมสวัสดิการและการคุ้มครองแรงงานเปิดเผยนะครับว่าทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการคุ้มครองสิทธิและการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานโดยการพัฒนามาตรฐานรูปแบบกลไกมาตรการส่งเสริมสนับสนุนและแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางการค้าและการพัฒนาแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการที่ข้าราชการนะครับและเจ้าหน้าที่ของทางกรมนั้นจะสามารถดำเนินงานให้ตรงตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพจึงมีความจำเป็นนะครับที่ต้องมีหลักการในการทำงานเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานซึ่งนั่นก็คือหลักการการทำงานหลักนะครับหรือว่า ซี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นการ service นะครับตระหนักถึงในการให้บริการที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชน Speech นะครับตั้งใจในการที่จะทำงานให้บริการ หรือว่าการช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วและถูกต้อง Strong นะครับมีความมุ่งมั่นอดทนและเพียรพยายามให้ไปถึงเป้าหมายและ Smile นะครับสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชน นั่นก็คือใจความสำคัญและในส่วนของความสุขของข้าราชการ เมื่อข้าราชการนะครับและเจ้าหน้าที่ของทางกรมเองยึดหลักในการทำงานดังกล่าวไว้ ก็จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึง คนสำรวจงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ โดยท่านอธิบดีนะครับได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน พร้อมขับเคลื่อนนโยบายการกำกับดูแลให้กับแรงงานทั้งในและนอกระบบให้ได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย รวมทั้งนะครับในการพัฒนาฐานแรงงานนะครับไทยให้เทียบเท่ากับสากล พร้อมยกระดับในการให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งสิทธินะครับที่แรงงานทุกท่านจะต้องได้รับนะครับในการเข้าถึงสิทธิต่างๆการรักษาการเยียวยาและก็ในส่วนของการบริการนะครับซึ่งแรงงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือนอกระบบเองเนี่ยก็ต้องได้รับสิทธินะครับที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้นะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสบคได้มีการชี้แจงในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับตั้งแต่อายุ ห้า ปีจนถึง สิบเอ็ด ปีไทยจะเริ่มนำเข้านะครับวัคซีนภายในสิ้นเดือนนี้และฉีดนะครับในรูปแบบ School Base จากอายุ สิบเอ็ด ปีและไล่ตามอายุลงมานะครับทางด้านของแพทย์หญิงสุวรรณีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคในฐานะผู้ช่วยรองโฆษกสบคได้ตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับในการแถลงข่าวศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าสบค ต่อกรณีความคืบหน้าการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี จากที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ทางองค์การอาหารและยานะครับได้อนุญาตให้ใช้วัคซีนไฟเซอร์กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีได้ ซึ่งวัคซีนไฟเซอร์ดังกล่าวนะครับจะแตกต่างกับวัคซีนไฟเซอร์ที่ใช้ในกลุ่มผู้ใหญ่ โดยบรรจุภัณฑ์ของวัคซีนนะครับจะมีฝาสีส้ม ใช้ปริมาณ สิบ ไมโครกรัมต่อโดส แตกต่างจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับให้กับผู้ใหญ่ ซึ่งจะเป็นฝาสีม่วง ใช้ปริมาณ สามสิบ ไมโครกรัมต่อโดส ซึ่งไม่สามารถทดแทนกันได้นะครับคุณผู้ฟัง เนื่องจากนะครับการจะต้องใช้ให้ตรงกับกลุ่มอายุเท่านั้นเพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ของในกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนั้นนะครับจะเริ่มทยอยเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ หรือในช่วงของภายในเดือนของกุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับคุณผู้ฟัง เพราะวัคซีนสำหรับเด็กนะครับที่เป็นที่ต้องการทั่วโลกไทยนะครับเป็นอันดับสองในทวีปเอเชีย โดยได้มีการเตรียมนะครับแผนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้ว โดยจะมีการฉีดให้ในรูปแบบ School Base คือการฉีดตั้งแต่ในส่วนของเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี ไล่ตามลำดับลงมาตามอายุนะครับสำหรับกรณีในการฉีดวัคซีนเชื้อตายนะครับที่ทางประชาชนสนใจที่จะฉีดเพิ่ม นอกจากนะครับกังวลต่อผลข้างเคียงของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในเด็กนะครับ โดยขณะนี้ครับทางด้านของคณะอนุกรรมการองค์การอาหารและยาอยู่ระหว่างการเร่งขึ้นทะเบียนวัคซีนเชื้อตายนะครับที่ใช้กับเด็ก ซึ่งต้องรออนุมัติจากมติคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันด้วย โดยเป็นการทำคู่ขนานไปกับการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วผู้ปกครองนะครับจะสามารถเลือกสูตรและการฉีดวัคซีนให้กับบุตรหลานและลูกของท่านได้อย่างสมัครใจนั่นเองครับ ซึ่งในอนาคตเองนะครับก็จะมีการเปิดให้ฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนะครับเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กด้วย ซึ่งทางผู้ปกครองเองนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับว่าวัคซีนตัวไหนที่เหมาะสมสำหรับเด็กนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังท่านใดครับที่อยากจะติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้นะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
ครบรอบ หนึ่งร้อย ปียุวกาชาดไทย ต้อนรับศตวรรษใหม่ พลังการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งด้วยพลังอาสายุวกาชาด
ใจถึงใจ
สำนักงานยุวกาชาดมุ่งสร้างเยาวชน มีคุณธรรม มีจิตอาสา พึ่งพาได้เพื่อรับใช้สังคม ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย หนึ่ง ศตวรรษ พลังแห่งเยาวชนผู้ให้
เรากาชาติจะเป็นแสงทองส่องทาง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย